โรคเนื้องอกเป็นโรคที่พบบ่อยในปลา ซึ่งปลาแต่ละชนิดมีโอกาสเกิดโรคไม่เท่ากัน โรคนี้จะพบเนื้อเยื่อปลามีการเจริญมากกว่าปกติในลักษณะเป็นปุ่มปมตามลำตัว ครีบ เหงือก หรือภายในช่องท้อง ก้อนเนื้อนี้มีลักษณะนิ่มและติดอยู่ตามตัวปลา หากเป็นเนื้องอกภายในจะทำให้ปลาดูอ้วนผิดปกติ สำหรับสาเหตุของการเกิดโรคนี้ยังไม่ทราบแน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการที่ปลาได้รับสารก่อมะเร็งในน้ำ และสารนี้จะไปกระตุ้นให้เซลล์เกิดการแบ่งตัวผิดปกติ ปลาที่เป็นโรคจะว่ายน้ำผิดปกติ เสียสมดุล หากมีอาการรุนแรงจะทำให้ปลาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ มักพบในปลาทอง ปลาคาร์ฟ ปลาไน และปลากัด เป็นต้น การรักษาโรคนี้ทำได้โดยการผ่าตัดเอาเนื้องอกออก ซึ่งบางครั้งอาจพบว่าเนื้องอกจะเจริญขึ้นมาใหม่